ปกติลูกชั้นบนนี้ ลูกชั้นบนนะคะจะทลายเล็กๆท้ายแหลมๆ แต่รอบนี้เห็นชัดเจนนะคะ เนี่ยพอสุกนี่สุกแล้ว สุกก็จะลูกจะอ้วนขึ้น เห็นชัดเจน อันนี้ลูกชั้นบนสุดแล้วนะคะ ชั้นที่3ชั้นที่1แทงแล้ว ชั้นที่2แทงแล้ว ชั้นที่3ปกติชั้นที่3นี้นะคะ จะลูกเล็กลูกท้ายแหลมลูกเรียว จะไม่ค่อยมีน้ำหนักลูกก็จะไม่ค่อยอ้วน แต่ว่ารอบนี้ที่เห็นชัดๆก็คือลูกใหญ่ขึ้นเต่งขึ้นตึงขึ้น ที่จะยกประโยชน์ให้กับปุ๋ยน้ำตาลทรายกับปุ๋ย อะมิโนที่ใส่กัน ใส่ทุกเดือนนะคะ สลับกัน ลูกจะใหญ่ขึ้นเห็นชัดมาก กลมอ้วน ความสมบูรณ์ของลูกอะค่ะ ที่ลูกที่สุก มันจะเห็นชัดขึ้น